ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำ และดิฉันจงอางครังซอดแจ้ง หมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ ดูสามี สามีมานอนเฝ้าภรรยา กลัวภรรยาหาย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ภรรยาไปวิ่งไม้ ภรรยาไม่อยู่ เหลือแต่เตียงนอน สามีก็เลยมานอนเฝ้าค่ะ ดู ฮู้จักความบ่ผัวข้อย ผัวข้อยฮู้จักความบ่ มานอนเฝ้าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เมียได้เฝ้าผัวค่ะ หลับแล้วค่ะ หลับคักหลับแน่พี่น้องเอ้ย หลับจนบ่มีหม่องสิหลับค่ะ เป็นตาลักหลับบ่หมู่เจ้าว่า สามีค่ะ คุณพงศกร มาเฝ้าเมียค่ะ ย้านเมียเสีย เมียไปแล่นไม้เมื่อคืนนี่ เมียนี่มากางที่นอนไว้เนาะ เมื่อคืนมากางที่นอนไว้แล้ว บัดนี้ก็เลยแบบว่าไปแล่นไม้ ผัวก็เลยมาดึกๆ บ่เห็นเมีย เห็นแต่ที่นอน โวยวายค่ะ เมียหาย บัดนี้ย้านเมียเสีย มานอนเฝ้าค่ะ เบิ่งแหน่ <laughs> มานอนเฝ้าเมียพี่น้อง <laughs> ตาฮักบ่ผัวข้อย เป็นตาฮักบ่หมู่เจ้าว่า เบิ่งแหน่ มานอนเฝ้าเมีย คุณพงศกรค่ะ คุณพงศกร มาเฝ้าเมียค่ะ เบิ่งแหน่ หันตีนมาให้พร้อมค่ะ สิไปลักหลับอยู่ สามีนอน เพราะว่าเมื่อวานนี่เดินทางไกลเนาะ เฮามาจากร้อยเอ็ดเนาะ ร้อยเอ็ดมาจังหวัดเลยมันก็ไกล ก็ขับรถมาแบบว่า ลำสอดแจ้ง จะว่าฮอด 6 โมง 7 โมง เต้ยลา 7 โมง ก็เดินทางไกล เทิงเมื่อยรถ เทิงเต้ยลา เทิงเมื่อยรถมา มาฮอดแล้วเมียเสียค่ะ เมื่อคืนนี่ เมียเสีย เมียไปแล่นไม้ บัดนี้ผัวก็เลยย้านเมียหาย มานอนเฝ้าเมียเบิ่งแหน่ ตาฮักบ่ บ่ให้ฮักจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ให้ฮักจั่งใด สิบ่ให้ฮักจั่งใดค่ะ จะไม่ให้รักยังไงก็รักสิ ไอ้เต้าของแม่ ไอ้เต้าหยองของแม่นะคะ คุณพงศกรค่ะแม่ มาเฝ้าเมียพี่น้อง โพดโพบ่หมู่เจ้าว่า ว่าสิไปถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งใกล้ๆ ล่ะ ว่าสิไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ล่ะค่ะ บ่ถ่ายดีดอก อัน ย้านตื่น ย้านตื่น ว่าสิให้ไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิตื่น เก็บความน่ารักไว้ เก็บความน่ารักกับความหวานไว้นะคะ เก็บความน่ารักกับความหวานไว้ แค่เราสองคน ได้เราสองคนสุขบนถนนของคนฮักกัน กะแนวคนมักกันเนาะ มึงแน่ เพิ่นมักข้อย ข้อยบ่ได้มักเพิ่น <laughs> กูจะกลับกล้องได้เด้เนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย แค่นี้ล่ะ ฮักสุขุสุขคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ ไว้นะจ๊ะ รักทุกคนค่ะ อ่ะ จุ๊บหน่อย